สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกใบนี้ย่อมเกิดมานะคะ มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็เกิดมาดูน่ารัก แต่บ้างก็เกิดมาดูน่าเกลียดน่ากลัว และในคลิปนี้นะคะแอดจะพาไปทำความรู้จักกับสัตว์ที่ปกติแล้ว หลายคนจะมองว่าพวกมันนั้นน่ากลัว แต่ความจริงแล้วพวกมันกลับมีความน่ารักอยู่ด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรากันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มามอส เจ้าสัตว์นะคะในวงกระรอกที่เราอาจจะเคยเห็นผ่านตาในโลกออนไลน์ กับความน่ารักตุ้ยนุ้ย ที่เห็นแล้วอดที่จะอยากเจอตัวเป็นๆ แล้วเข้าไปจับแก้มยุยๆของมันเป็นซะไม่ได้ ซึ่งมันนะคะเป็นสัตว์ในวงของกระรอกที่มีขนาดตัวที่ใหญ่จ้ำม่ำ โดยส่วนใหญ่แล้วมามอสนะคะเขาจะอาศัยอยู่แถวภูเขาสูงๆ โดยจะอาศัยอยู่ในโพรงดินที่พวกมันนั้นขุดขึ้นมา แล้วก็จะจำศีลนะคะในช่วงฤดูหนาว โดยจะชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง แถมยังมีด้วยกันนะคะถึง สิบสี่ สายพันธุ์เชียวนะคะ ซึ่งเจ้ามามอสนะคะเขาเป็นสัตว์กินพืช อาหารหลักของพวกมันนะคะ ก็อย่างเช่นหญ้า ลูกไม้ เห็ด สาหร่าย ผลไม้ มอส รากไม้ รวมถึงดอกไม้ต่างๆอีกด้วยล่ะค่ะ แหม ทำไมเห็นแล้วรู้สึกหมั่นเคี้ยวจังเลยคะ คูคาเบรา เจ้านกนะคะที่มีหน้าตาน่ารักน่าชัง ที่อยู่ในวงเดียวกันกับนกกระเต็นบ้านเรา อย่างเจ้าคูคาเบราตัวนี้ มันนะคะมีลักษณะพิเศษที่โดดเด่นที่บอกเลยค่ะว่าได้ยินแล้วต้องอึ้งแน่ๆเลยค่ะ ลองไปชมกันค่ะ เป็นไงคะ ถ้าได้ยินแค่เสียง คงคิดว่าใครมาหัวเราะเสียงดัง จนแก้วหูแทบระเบิดกันแน่เลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนกชนิดนี้ โดยนกคูคาเบรานั้นนะคะ จะมีเสียงร้องที่คล้ายกับเสียงหัวเราะของมนุษย์เรา จนใครที่ได้ยินเสียงมันหัวเราะ ก็อดที่จะหัวเราะตามมันไม่ได้ ซึ่งพวกมันนะคะเป็นนกประจำถิ่นที่มักจะพบอาศัยอยู่ในป่าของออสเตรเลีย และบนเกาะแทสมาเนียในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งอาหารโปรดของพวกมันนั้นก็คืองู กิ้งก่า หนู รวมถึงนกขนาดเล็กนั่นเองนะคะ นกเค้าแมว เจ้านกนะคะที่มีหน้าตาบ้องแบ๊ว ตานี่โตโต ที่หลายคนมักจะเข้าใจสับสนว่าแท้จริงแล้วมันคือนกเค้าแมว นกแสก หรือว่านกคู่กันแน่ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ นกทั้งสามชนิดนี้คือนกชนิดเดียวกันค่ะ ซึ่งภาษาอย่างเป็นทางการนะคะ ที่ใช้เรียกพวกมันนั้น นั่นก็คือนกเค้าแมว โดยจะพบกระจายนะคะ อยู่ทั่วโลก ยกเว้นขั้วโลกใต้ แล้วก็จะมีด้วยกันนะคะ ประมาณหนึ่งร้อย อยหกสิบแปด ชนิดเชียวนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองวงด้วยกัน นั่นก็คือวงของนกแสกแล้วก็วงนกเขานั่นเองนะคะ โดยพวกมันมักจะเป็นนกที่มาพร้อมกับความเชื่อ ซึ่งแม้ความเชื่อของไทยนั้นจะมองว่าพวกมันน่ากลัว และเป็นสัตว์ที่นำพาโชคร้าย แต่ความจริงแล้วพวกมันนะคะ เป็นสัตว์ที่น่ารัก แถมในหลายๆประเทศยังมองว่าพวกมันนั้นเป็นสัตว์นำโชค เป็นตัวแทนแห่งความฉลาด ความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะที่ฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยกย่องให้นกเค้าแมว อย่างเจ้า Black Crystal Fish Owl หรือนกฮูกปลานะคะ เป็นนกฮูกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นเทพเจ้าแห่งหมู่บ้านเลยนะคะ แต่ที่น่าเศร้านะคะ ก็คือเพราะความเชื่อผิดๆในบ้านเรา ทำให้นกชนิดนี้กำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว เพราะคนมักจะทำร้ายมัน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พวกมันเป็นนกที่มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก แถมยังเป็นนกที่น่ารักและนิสัยดีอีกด้วยนะคะ
Love me like you do, la la, love me like you do, love me like.
ตุ๊กแกหนามหรือตุ๊กแกขนตา หากใครนะคะคิดว่าตุ๊กแกเป็นสัตว์น่ากลัวและนำพาความโชคร้ายมาให้แล้วก็ลองดูตุ๊กแกชนิดนี้ก่อนสิคะ เป็นไงคะ แค่เพียงสบตาก็ถึงกับหลงเสน่ห์ทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ ตุ๊กแกอะไรตาหวานซะขนาดนี้ สำหรับตุ๊กแกหนามนั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นสายพันธุ์ตุ๊กแกที่ครั้งหนึ่งเคยคาดกันว่าพวกมันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว จนถูกพบอีกครั้งนะคะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งพบกระจายพันธุ์เฉพาะพื้นที่ในนิวแคลิโดเนีย ซึ่งเป็นดินแดนนะคะโพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศส ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งตุ๊กแกหนามนะคะ มีความพิเศษตรงที่พวกมันมีสีสันที่หลากหลาย แล้วก็มีลักษณะพิเศษนั่นก็คือจะมีหงอนนะคะ อยู่เหนือดวงตาคล้ายกับขนตาทำให้ดวงตาของมันนั้นดูหวานหวานแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งสีสันนะคะของมันก็มีตั้งแต่สีเทา สีน้ำตาล สีแดง สีส้ม สีเหลือง ไปจนถึงลายจุดเหมือนดันเมเชียน และด้วยความที่พวกมันนะคะ ไม่มีเปลือกตา มันจึงมักจะใช้ลิ้นยาวๆของมันเนี่ยล่ะค่ะ ตวัดใส่ตาเพื่อให้ดวงตาของมันนั้นชุ่มชื้น รวมถึงช่วยกำจัดสิ่งสกปรกออกไปนั่นเองนะคะ ชินซิลา เจ้าสัตว์นะคะ หน้าตาน่ารัก ที่มีหน้าตาเหมือนหนู หูเหมือนกระต่าย หางเป็นพวงเหมือนกับกระรอก ที่มาพร้อมขนอันนุ่มนิ่ม ตัวอ้วนกลม ดูน่ารักน่ากอดมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งสำหรับเจ้าชินซิล่านั้นนะคะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในตระกูลของสัตว์ฟันแทะ ที่พบครั้งแรกในเทือกเขาแอนดีส ในประเทศชิลี และโบลิเวีย ด้วยความที่ต้นตระกูลนะคะ ของเจ้าชินซิล่ากำเนิดอยู่ที่ความสูงที่ระดับ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต เหนือน้ำทะเล ทำให้พวกมันนั้นมีขนที่ปุกปุย เพื่อช่วยให้ร่างกายของมันนะคะ อบอุ่นจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งขนาดตัวเต็มที่นะคะของมันนั้นก็มีน้ำหนักเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ ไปจนถึง เจ็ดร้อย กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ ในอดีตพวกมันนะคะถูกล่าอย่างบ้าคลั่ง จนเกือบจะเหลือแต่ชื่อมาแล้วนะคะ จนกระทั่งได้มีคนนำมาเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์พวกมันได้ และกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองล่ะค่ะ ตุ๊กแกหางอ้วน จากตุ๊กแกตาหวานคราวนี้นะคะ แอดจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าตุ๊กแกอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มาพร้อมหางที่อ้วนตุบตานิสัยแบ๊วหน้างี้เหมือนกำลังยิ้มหวานอยู่ตลอดเวลา อย่างเจ้าตุ๊กแกหางอ้วน หรือที่รู้จักนะคะในชื่ออย่างเป็นทางการว่า African Fat-tailed Gecko นั่นเองนะคะ ซึ่งต้นกำเนิดของตุ๊กแกชนิดนี้นะคะ อยู่ที่แอฟริกาตะวันตก และยังพบได้ในแถบแอฟริกากลาง อย่างแคมารูนตอนเหนืออีกด้วยนะคะ ซึ่งด้วยความที่พวกมันนะคะ อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง หางอ้วนๆของมันเนี่ยแหละค่ะทำหน้าที่เป็นแหล่งสะสมไขมัน เพื่อสำรองไว้ใช้ในยามที่ขาดแคลนอาหาร อีกทั้งหางของมันนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะสละทิ้งได้ทุกเมื่อ เมื่อพวกมันต้องพบกับผู้ล่า และสามารถงอกกลับมาใหม่ได้ แต่อาจจะไม่สวยเหมือนเดิม แถมเท้าของมันนะคะ ก็ยังเป็นกรงเล็บแหลมๆ ไม่ได้เป็นผังผืดเหนียวๆเหมือนกับตุ๊กแกทั่วๆไป ทั้งนี้ด้วยความน่ารักของมันก็เลยกลายนะคะ มาเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยม ที่นอกจากจะมีสีสันที่หลากหลายแล้ว มันยังเลี้ยงง่าย แถมยังกินเก่งอีกด้วยนะคะ เป็นไงคะ เริ่มรู้สึกหลงรักตุ๊กแกขึ้นมาบ้างหรือยังคะ งูข้าวโพด พาไปทำความรู้จักนะคะ กับทั้งหนู นก ตุ๊กแกกันมาแล้ว คราวนี้แอดจะพาไปพบกับสัตว์ที่ใครๆก็คิดว่าพวกมันนั้นน่ากลัว และเป็นสัตว์ที่ชวนให้ร้องยี้อย่างงูกันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเป็นงูพิษหรือว่างูทั่วๆไป ส่วนใหญ่คนที่กลัวงูอยู่แล้ว ถ้าเจอก็คงจะตกใจกลัว แต่ถ้าลองได้พบกับเจ้างูนะคะ ที่มาพร้อมสีสันสวยงามสดใส แถมยังมีลำตัวที่ดูสะอาดตา อย่างเจ้างูข้าวโพดชนิดนี้เข้าแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนใจจากเกลียดมาเป็นชอบก็ได้นะคะ ซึ่งสำหรับงูข้าวโพดนั้น พวกมันมีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกา และได้วิวัฒนาการนะคะ สายพันธุ์จนทำให้มันนั้นมีความอ่อนโยน แล้วก็มีสีสันที่หลากหลายมากๆ จนกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก และแสนเชื่องอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอาหารหลักนะคะ ที่พวกมันโปรดปรานก็คือหนู แต่พวกมันก็ยังกินอย่างอื่นได้ด้วยนะคะโดยงูชนิดนี้เมื่อโตเต็มที่ก็จะมีขนาดความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักนะคะ ประมาณ สี่ร้อยถึงแปดร้อย กรัม แล้วก็มีอายุยืนยาวได้ถึง แปดถึงสิบ ปี หรืออาจจะถึง ยี่สิบ กว่าปีในงูที่ถูกเลี้ยงเป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะ แม้พวกมันนะคะจะเป็นสัตว์ที่ดูน่ารัก จนหลายตัวกลายเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยม และนำมาทำเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ก่อนที่เราจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม อย่าลืมนะคะ พิจารณาถึงความพร้อมที่จะดูแลเขาก่อนนะคะ เพราะเมื่อรับเขามาแล้ว เราก็เปรียบเหมือนผู้กุมชะตาชีวิตของเขา เพราะส่วนใหญ่แล้วพวกมันนะคะ ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมา พวกมันจึงไม่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดอยู่ตามธรรมชาติเองได้ แต่ถ้าเราพร้อมก็สามารถที่จะรับเขามาเลี้ยงดู เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ไว้คอยช่วยเราผ่อนคลาย เป็นทั้งเพื่อนเล่น เพื่อนคุย หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไม่น้อยเลยนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ